มันนี่ มันนี่ มันนี่แอบอะไรแม่อะลูก มันนี่แอบอะไรแม่ ดูเขาทำดูเขาทำแอบอะไร แอบเขาทำไม จะตะปบเขาอยู่แล้วเนี่ย กลัวจังเลยอะ มาเห็นไหมล่ะเห็นนิ้วไม่ได้เลยเจ็บด้วย มือติดอีกต่างหาก มือติดอีกต่างหาก ทำไมไม่รู้จักหดเล็บมาฮะ มันนี่หล่อขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยวันเนี้ย วันนี้หล่อขึ้นเยอะเลย มองมันนี่ชัดๆนะมันนี่หล่อไหมคะ มันนี่หล่อไหมคะ อันนี้เป็นแมวเชื่อง จับได้หมดนะฮะจมูกปากหูตา ดูดูดู มันนี่จะตะครุบเนี่ยนี่หัวเป็น หัวลายของหนู มันเริ่มมีคนอิจฉาแล้ว โมเน่ หาที่นอนหาที่นอน กินเสร็จแล้วก็ม้วนละ แล้วก็ลุกมากินใหม่ วนไปอย่างเงี้ยนอนลุกมากิน โมเน่ <laughs> วันนี้นอนแล้วก็ลุกมากินแล้วก็นอนแล้วก็นอนแล้วก็ลุกมาแล้วก็กินแล้วก็นอนใช่ไหมโมเน่ มันไม่ตัวอ้วนเดี๋ยวก็ทำ หน้าบึ้งมากเลย อันนี้มังนี่แมวน้อยจี มังนี่ มันนี่จะมาคุกนี่นะ เล่นเจ็บไปหน่อยนะมันนี่ฮะ เล็บแหลมไปหน่อยเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปให้หมอตัดเล็บ แม่ตัดไม่เป็น กลัวโดนหนูเลือดไหล มันนี่มันน่ารักเนาะ <laughs> มันเขี้ยวอย่าว่ากันนะเขาอยากยี้หน้าแมวมากเลยอ่ะเขามันเขี้ยวเขาอยากขยี้หน้าแมวมากเลยอ่ะ อยากขยี้หน้าแมวมากเลยดูโมเน่มองโมเน่ขี้จ๋า นั่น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  ดูโมเน่แอบมองดูโมเน่ <laughs> เออเนาะ จับหน้าใครวะตอนเนี้ยต้องจับหน้าใครหน้ามันนี่อันนี้เดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ทำหล่อนะ